เดี๋ยวจะตกเทรนด์เอานะคะ <laughs> เปิดศัพท์ใหม่สำหรับสายโซเชียลอีกแล้วนะคะ กับคำว่าเต็มคาราเบลค่ะ ที่กลายเป็นไวรัล TikTok นะคะ โดยต้นฉบับของไวรัลนี้เนี่ยมาจากคลิปของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งคลิปคลิปนี้แหละค่ะ ที่ลงคลิปไว้นะคะเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในคลิปเนี่ยจะเห็นภาพของหนุ่มคนหนึ่งอยู่ในสภาพที่เมาแบบ จะหลับไม่หลับแหล่อยู่แล้วนะคะ นั่งนิ่งไม่รู้สึกตัวเลยอยู่หน้าบ้าน จนเพื่อนเนี่ยแกล้งถ่ายคลิปเอาไว้ พร้อมกับพูดแซวๆแบบขำๆนะคะ ด้วยประโยคที่ว่าเต็มคาราเบลเลย เต็มคาราเบลเลยใช่ไหมเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบลค่ะ
ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ยเต็มคาราเบลไหมนะ มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
เต็มขนาดเลย
บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล
ลพบุรีส่งเข้าลพบุรีส่งเข้าประกวด
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม เลือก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 
ครับ
ซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะมียอดเข้าชมเกือบ
มีคนถามมาเยอะว่าเต็มคาราเบลคืออะไรพี่เต็มคาราเบลคืออะไร
สิบล้านคนค่ะ แล้วก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าความหมายของประโยคนี้มันคืออะไร โดยทางเจ้าของคลิปนะคะได้ออกมาไขข้อสงสัยค่ะว่าเต็มคาราเบลเนี่ยมันเหมือนเป็นการเติม
อืม ผมก็จะมา อธิบายให้ฟังนะครับว่าเต็มคาราเบลคืออะไร
เต็มคาราเบลคือ
ทุกอย่างเข้าไปจนมันผสมกัน
เติมทุกอย่าง
จนมันแน่นมันเต็มจนไปไหนไม่ได้ค่ะ
มันแบบผสมกันอะ
ให้ความรู้สึกแบบเมาเต็มที่เมาจนเต็มนั่นเอง
มันรวมกันจนมันเต็มจัดอะ ไปไหนไม่ได้อะ
แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะ
มันเต็มที่นะเต้ยนะ
เมาเต็มที่
ก็ใช้ได้แบบไม่มีข้อจำกัดด้วยค่ะ
แต่วันนั้นเต็มจริงเต็มคาราเบลจัดอะ เขาเลยเรียกเขาว่า
เมาจนเต็มเลย
ใช่
มันใช้ได้ทุกสายนะอันเนี้ย เต็มคาราเบลอ่ะ
ใช่
อืม สายคงสายเขียว
เต็มคาราเบลคือ เติมทุกอย่างอะ จนมันแบบผสมกันอะ
อืม
จนมันรวมกันจนมันเต็มจัดอะ
ใช่
ไปไหนไม่ได้อะ
เต็มที่อ่ะ
มันมันเต็มที่นะเต้ยนะ
เมาเต็มที่อ่ะอืม
แต่วันนั้นเต็มจริงเต็มคาราเบลจัดอะ
อืม
เขาเลยเรียกเขาว่า
แบบ เมาจนเต็มเลย
ใช่
มันใช้ได้ทุกสายนะอันเนี้ย เต็มคาราเบลอ่ะ
ใช่
อืม สายคงสายเขียว เติมจนเต็มอย่างเงี้ย แบบเมาจัดแบบเต็มคาราเบลอะไรอย่างเงี้ย
ด้านสองคนบันเทิงนะคะ อย่างคุณปอ อรรณพและคุณลูกตาลนะคะ ก็ขอตามกระแสเต็มคาราเบลซะหน่อยค่ะ
ตอนแรกเราก็งงว่ามันคืออะไร แล้วก็เข้าไปพยายามหาอ่านนะว่ามันคืออะไรเงี้ยมันอาจจะมาจากแบบมี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมคือมันเกิดเกิดจากการแบบ เมาเมางงงๆแบบอย่างที่สุดไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันได้ feel ดีครับเต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
ต้องสุดเสียงด้วยเหรอ ต้องเต็มคาราเบลอย่างเงี้ยเหรอ เต็มคาราเบล ต้องมาปากต้องอย่างงี้ด้วยเหรอ เต็มคาราเบล
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ